สวัสดีครับ พี่น้องสหายสายหน้าไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบผมต้น เอฟ เอฟ กันไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับก็มีเติมสินค้านะครับเอ้ยเติมหน้าไม้นะครับ เข้าสต็อกให้ลูกค้านะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นตระกูลกำคอคลาสสิกกับตระกูลกำคอเดอะคลาสสิกนะครับตระกูลคลาสสิกตอนนี้นะครับล็อตนี้มีไม้แต้นะ มีไม้แต้อ่ะมาใกล้ๆเลย ความสวยงาม สวดทรงองค์เอวนะ ตัวนี้เราโหลด ไม้นะครับ โหลดเนื้อนะครับ เพราะว่าไม้แต้จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ดูเรียวเล็กนะครับ แล้วก็จับคู่กับราง X นะครับ เพื่อโหลดน้ำหนักทั้งหมดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ งานชุดนี้นะครับ ไม้แต้มีไม่เยอะนะครับ ลูกค้ามีไม่เยอะ แต่ผมบอกเลยว่า สวยทุกตัวอ่อนช้อยอ่อนหวานทุกตัว งานเราเรียบๆคลาสสิกคลาสสิกตัวนี้นะครับ ชื่อว่ากำคอคลาสสิกนะครับ แต่ถ้าเดอะคลาสสิกจะเป็นตัวนี้นะครับเดอะคลาสสิกจะมีลายนะลูกค้าเดอะคลาสสิกจะมีลายใบโพแบบนี้นะครับ ลายตัวนี้ก็อ่อนช้อยอ่อนหวานนะ งานสวยๆเลย ความแตกต่างนะ ตัวนี้นะครับ นมจะเป็นนมกลมนะครับ นมหยดน้ำสวยๆเลยนะครับงานสวยๆทุกตัวนะ ตอนนี้ก็คือตระกูล กำคอนะครับ ทั้งหมดนี่ที่จะไปเติมให้ที่ร้านนะครับ ก็จะมีกำคอคลาสสิกไม้แต้นะครับกำคอคลาสสิกไม้ไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ อ่อนช้อยสวยงามทุกตัวนะ งานของเราชุดนี้นะบอกเลยนะ ซื้อไปจบครบเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กำคอเดอะคลาสสิกนะครับ เดอะคลาสสิกก็ตัวนี้นะครับที่เห็นเมื่อกี้นะ สวยๆแบบนี้นะ ตัวนี้คือเดอะคลาสสิกคือจะมีลายนะครับคลาสสิกธรรมดาจะไม่มีลายนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ ตระกูลมินินะครับมาเยอะมา ตระกูลมินินะครับ ตอนนี้ที่มีไปเติมก็มีมีไปเติมแค่สี่ท้ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้งานยังไม่เสร็จนะ ตัวนี้เป็นมินิเดอะคลาสสิกนะ เพราะว่ามีลายมีหางใบโพตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สาทรนะลูกค้านะ ไม้สาทรตัวนี้เป็นเดอะคลาสสิกไม้ประดู่ครับ มินิเดินคลองนะจ๊ะเล็กๆนะครับ จับกระชัดกระทับกระทัดรัดโทษทีนะจับกระทัดรัดนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ มีลายลายสวยๆเหมือนกันทุกตัวเลยนะสำหรับตระกูล อ่า เดอะคลาสสิกนะครับมินิเดินคลองนะเดี๋ยวผมจะทำการ test ตัวอย่าง สามตัวนะคือ กำคอคลาสสิกไม้แต้นะตัวใหม่นะไม้แต้นะล็อตนี้นะแล้วก็กำคอคลาสสิกไม้ประดู่นะครับ แล้วก็เดอะคลาสสิกนะครับแล้วก็ test ตัวนี้ให้ชมอีกหนึ่งตัวนะครับสินค้าทั้งหมดจะนำไปเติมมาให้ที่ร้านและที่สำคัญคือต้องผ่านการ test ทุกตัวนะครับเดี๋ยวไปชมตัวอย่างกันเลยครับผมไป มาครับท่านผู้ชมตัวแรกของเรานะกำคอคลาสสิกนะครับไม้แต้นะตัวนี้เราปรับเล็กเรียวนะครับเพราะว่าลดน้ำหนักนะครับมาพร้อมราง X เมตรยี่สิบช่วงชักอยู่เจ็ดสิบนะจ๊ะมา เรามาดูกลุ่มกันว่าจะดีขนาดไหนนะครับ สินค้าทุกตัวจะต้องผ่านการ test ทุกตัวนะครับก่อนนำไปไว้ที่ร้านนะตัวเต็มนะครับ สวยๆเลย อืม อ่า อยู่ในกลุ่มดำแล้วนะครับ อ่าเดินมา นี่นะครับอยู่ในกลุ่มสีดำนะครับมีขนาดหัวนิ้วโป้มือเนี่ยนะครับถือว่าผ่านแล้วนะครับกับเจ้าตัวนี้นะ อ่าถือว่าผ่านแล้วนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ แบบนี้ครับนำไปไว้ที่ร้านแล้วสบายใจโอเคครับเดี๋ยวไปเจอไม้ประดู่ครับอ่าเมื่อกี้นะครับตัวแรกของเราเป็นไม้แต้นะครับตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับรูปทรงสวยๆเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะตัวนี้กำคอคลาสสิกนะครับ มา ไม้ดูนะครับ ชุดนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับลูกค้า ชุดนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับความสวยงามนะครับอย่างที่เห็นนะแล้วมาดูความแม่นยำครับ อ่ะมา กลุ่มดำอยู่ในกลุ่มดำแบบนี้นะครับกลุ่มของเรานิ้วโป้มือนะครับ นี่นะเจ้าตัวนี้นะผ่านแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปเจอตระกูลเดอะคลาสสิกครับผม มาครับตัวที่สามของเรานะครับตัวนี้เป็นกำคอเดอะคลาสสิกนะครับเดอะคลาสสิกจะแตกต่างตรงที่ว่าเดอะคลาสสิกจะมีลายหางใบโพแบบนี้นะครับรูปทรงอ่อนช้อยสวยงามนะจ๊ะอ่าดูตัวเต็มๆชัดๆเลยนะ อ่านี่นะครับ เดอะเดอะคลาสสิกจะมีลายคลาสสิกจะไม่มีลายนะครับจำง่ายๆแค่นี้เอง จะแม่นยำเหมือนเจ้าคลาสสิกสองตัวนั้นหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าเดอะคลาสสิกตัวนี้มาชมกัน มา เอาเรื่องตัวนี้เข้ากลางเป๊ะเลยจ้า เข้ากลางเป๊ะเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ อ่าถอยอ่า นี่นะครับ ชมกันนะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้กำคอเดอะคลาสสิกนะครับ พี ยี่สิบห้า นะจ๊ะไม้ประดู่นะครับ ตอนนี้สำหรับรุ่นนี้มีแต่ไม้ประดู่นะครับ สวยๆแบบนี้นะไปเดี๋ยวไปเจอเจ้าตัวมินิกันครับผม มาครับสำหรับตัวที่สี่ของเรานะครับ เป็น กำคอเดอะคลาสสิกมินิเดินคลองนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สาทรนะลูกค้านะ มีทั้งไม้สาทรและก็ไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราง X ยาวหนึ่งเมตรนะครับ มินิเดินคลอง นะจ๊ะมาเดี๋ยวเราทำการ test เจ้าตัวนี้กันว่าจะเหมือนเจ้าสามตัวที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ หน้าไม้ของเราไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ตัวนี้จะยางอ่อนนิดนึงนะครับ ใช้ยางเจ้าตัวยาวพอดียางตัดสิบห้า ไม่ได้เอามานะจ๊ะ มาตัวเต็มนะครับมินินะ โอเค พร้อมครับ อ่ะ ตัวนี้ยางอ่อนนะผมบอกเลยนะยางอ่อนผมเล็งตรงนะลูกค้านะ อยู่ในกลุ่มดำด้านล่างนะ อยู่ในกลุ่มสีดำนะครับแต่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับตรงแนวตรงเป๊ะเลยนะแบบนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับแต่ผมบอกเลยนะว่าผมใช้ยางอ่อนนะยางอ่อนมากใช้ยางของตัวใหญ่นะครับเพราะว่ายางมินิไม่ได้เอามานะยางมินิตัดสิบห้านะครับจะเหมาะที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นครับผมไป อ่ะก็เห็นความแม่นยำที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ test ให้ชมอ่าเป็นตัวอย่างนะครับถ้าผม test ทั้งหมดนี่เป็นชั่วโมงแน่นอนผมรับประกันเลยนะ test ให้ชมเป็นตัวอย่างแล้วนะครับในทั้งรุ่น กำคอ คลาสสิกนะครับสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็กำคอเดอะคลาสสิกนะครับ เดอะคลาสสิกตัวนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็มินินะครับท่านใดสนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับทางค่ายเรามีหน้าไม้หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ยิ่งตัวไม้แต้ตัวนี้นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะสวยๆแบบนี้เลยทุกตัวงานชุดนี้สวยจริงๆผมบอกเลยนะ เนื้องานฉ่ำๆเงาแวบเลยนะครับแบบนี้นะท่านใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามานะครับ ราคาก็เดี๋ยวแจ้งลงไปใน หัวโพสต์นะครับว่ารุ่นไหนอะไรยังไงนะครับผมไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับหน้าไม้ดีๆหน้าไม้สวยๆต้อง เอ เอฟ กันไทยแลนด์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใช้ให้จบซื้อให้จบต้อง เอ เอฟ กันไทยแลนด์เท่านั้นครับผมสวัสดีครับ